สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูวิธีกัารตดตโตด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 ยำมะม่วงนี่อะไรที่เราควรไปซื้อปลาแดกอัน <wording> บักหม่ำมาแล้วใช่ไหมใช่แล้วเนาะว่าจะซื้อปลาแดกบักหม่ำมาแล้ว าก็ใส่ลายแต่ก็จะมกินฮะก็จะมกิน่โอ้ยุดโจโจโใส่ลายเซรแล่วต่าใส่ลายแบบนี้บอดีก็อช้้านฮะเข้มแล้วโอ้ เทีนเทียนดวงเลยวะเคยะเทียนดวงเอ้ยมหอมแล้วห้พ่ใสทีจะจบออึ้นัเลยจะพอกเครื่องับเครื่องหัวแล้วครับน,น,น,นี่นัน่นจงดีไงไม่หอมเดียวะอันนี้แล้วเนาะ หั่ว er ่ันเอนเพื่อเตรียมเครื่องเลี้สื่อหอมแดงใหญ่ๆไหม เฮงบบโคลโลได้นำประแดกอีกเกมกรนแดกเก่ว่าซื้อหม่ำมาแล้วจะน,น้ำเชี่ยมเอาขอ้างใครตัวดินน้ำเ็ตัวดินขุน่กเบ้าหงจักแล้ว